ฮัลโหล เดี๋ยวนี้มีเม็ดแรกด้วยหรอ รู้สึกไม่ได้เจอกันนานไม่ต้องรู้สึกค่ะไม่ได้เจอกันนานจริงๆ <laughs> นี้เราเห็นไหมคะมีดอกกุหลาบแล้วก็ มะลิ
มาลี
ดอกพุด
อันนี้ดอกรักไม่ใช่หรอ
ดอกรักเอ๊ะแล้วตอนนั้นพูดดอกพุดไม่ใช่หรออ๋ออันนี้ดอกรัก อันนี้ดอกพุด ก็ราตินเซฮาย วันนี้เรากับราตินก็จะมา ร้อยมะลิต่อค่ะ เพราะว่าถ้าแบบในไลฟ์มันจำกัดเวลาไงวิ
ไม่สุดนะ
ดอกซ้อนดอก
เฮ้ยน่ารัก
นี่สินะมะลิซ้อน
เฮ้ย
ชื่อคำใครครับค่ะ F ครับ ไม่มี CF ไม่มี CC ค่ะแต่อยู่บนหัวนอนหนูตลอดไป
แกไม่มีสิทธิ์
<laughs> โอ้ยฟ้าใสมา แล้วมี <laughs> หนานี้ ขายพวงเท่าไหร่ครับ
ก็บอกว่าไม่ขายกลับไปดูต้นไลฟ์
ไหนๆก็จะเข้ามารีแล้วใช่ไหมพี่ก็แบบมันก็ต้องมีแหละที่แบบเราต้องมานั่งร้อยมะลิแต่ไม่คิดว่าแบบขนาดนี้เลยหรอ
ต้อง
พอเปิดซิงเกิลแล้วมานั่งร้อยอย่างนี้หรือเปล่าเงี้ยแต่นี่มันเออว้าวสุดยอดไปเลยแล้วก็แบบศึกษาก่อนไลฟ์ประมาณ8 นาที
8 นาที
คือแบบตอนนี้ได้กลิ่นกาดหลวงเลย
วันนี้ไม่ต้องอาบน้ำแล้ว
หอม
หอมมาก
ทั้งตัว ทุกคนจะหลับก็ได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาชม โมเข็มก่อนก็ได้โอ้ย เราเย็บผ้ามาตั้งเท่าไหร่แล้ว ถ้าเราไม่จิ้มเข็มแรงมันก็ไม่อันตรายหรอกไม่ใช่ร้อยไม่ใช่เป็นมะลิเป็นพวงนะเป็นมะลิแบบสร้อยอะ หนูว่าอย่างนั้นทำง่าย challenge ที่แพงมากๆเลยเพราะว่าแบบมะลิราคาแพงมาก
เดี๋ยวพวกเราจะขายมารีบ็อกซ์ เฮ้ยถ้ามีจริงนี่หาเลยนะ
อย่าหาซื้อ
อย่าหาซื้อ ก็คือกว่าจะส่งไปก็คือ
น่าจะแบบ ไปถึงบ้านน่าจะเป็นสีน้ำตาลแล้ว
สีน้ำตาล
<laughs> เขาบอกว่า หันมาทางนี้ได้ไหมไม่อยากรักเธอข้างเดียว รักข้างเดียวไปเถอะ challenge ถ่ายรูปแบบ มะลิ
แคปหน้าจอให้พี่คนิ้งหน่อยนะคะ
ติดมะลิที่หน้า
แคปหน้าจอไว้นะคะ
ฟิลเตอร์มะลิต้องมีแล้วป่ะใครก็ได้ทำให้หนูหน่อย นี่
เดี๋ยวเล่นเลย
แล้วก็ไม่ก็มีแบบนี้ วี makeup มะลิ หอมๆนี่ ของหนู แบบมันก็จะไม่เท่ากัน vs ของลาติน นี่ ของลาตินสวย
ปวดหลังแฮะ
รักคนิ้งทำไมถึงพิมพ์ว่ารักคนิ้งกัน รักข้างเดียวเหรอ เรากลับมา loop เดิมแล้วค่ะทุกคน เอาไว้ไหว้พี่ปิง ว่า CEO ท่านกำลังดำเนินงานอยู่
คุณไม่ได้ไปต่ออีกแล้ว ไม่ชอบตอนรูดเลยอะ
พี่ถึงบอกไงล่ะว่าต้องทำเล็กๆแล้วค่อยๆลูบ
อันตราย
ทุกคน มันก็จะเบี้ยวๆหน่อยนะคะ มือใหม่หัดร้อยมะลิ ไม่มีความพยายามพอที่จะแบบเลือกดอกแบบลาตินทำไม่ได้จีจี ตาจะเหล่ เข้าหากันไหมนะน้องมาลี เฮ้ยหนูทำตาเหล่ขนาดนั้นเลยเหรอ มันแบบต้องจริงจังวะ
จริงมันต้องจองอ่ะ
มีอะไรอยู่นะ มีหนอนน้อย
มีหนอนอีกแล้วเหรอ
ไปอยู่กับเพื่อนนะลูกอ้าวหนอนหาย
เฮ้ยฆ่าตัวตายปะเนี่ย
ไม่นะ ไม่มีน่าจะอยู่ในดอก อยู่คนเดียวอุ้ยแชมพูคิดถึงพี่เหรอ
น่า อ้าว
วันนี้เล่นสเก็ตคอมไม่ได้
<laughs> ตลก
เฮ้ย ตลกอ่ะ
เดี๋ยวเราลงด้วยกันไม่ได้นะ ว้าวเก่งจัง
นี่ อุ้ยแชมพูในไลฟ์เราทำแค่5 นาทีปะ
ทำป๊อกเดียว
อืมปอกเดียวนี่ยังอยู่เลย
ไหนอ่ะ
ความบากบั่นมารีของพวกเรา
เฮ้ย อยากทำมือสั่นอ่ะตอนนี้มือสั่น
ใช่ไหม หายแล้วเหรอ
หายแล้วเพราะว่าตอนนั้นเหมือนกินยาก็เลย
อ่า
น่ารัก
โอ้ยคุณไม่ได้ไปต่อ
หลายดอกแล้วนะลาตินไม่แต่ลาตินทำสวยนะ คือแบบพี่แบบเบียวๆโค้งๆหอเอ็นเมืองปีซ่า
อยากลองร้อยอ่ะ
โคโค่ธามะ
อยากลอง
โคโค่ธามะมัน
ขาด ไม่นะเหลือปมนิดเดียวแล้วอ้า ฉันไม่อยากทำใหม่ ช่วยด้วย ดึงดึงมันมาลีลงไป วี oh no
Oh no Oh no Oh no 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 ทำไงวะพี่
ค่อยๆดึงลงไปเออ
พี่ทำไมหนูต้องไปมาดึงอะหนูถือดีกว่า
ไม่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 พี่หยิกอยู่พี่หยิกอยู่
เฮ้ยไม่เป็นไร
เราต้องดึงลงไปเราต้องดึงลงไปไม่อย่า
ไม่ พี่หนูไม่ดึงหนูไม่ดึงหนูไม่ดึงอะ
โอ้
ฟรี ต ลกจัง
oh no oh no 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 เราตีนสู้ๆนะ
เออ
สู้ๆ
น้องขอร้องละสละชีวิตให้พี่ที น้องมะลิน้องสละกีบไปแล้ว
แงบ
โอเคโอเคค่อยๆละเออค่อยๆละ
เออ
อ่า
ค่อยหายใจออก
แบบไม่ น่าจะแบบไปหลายกีบแล้วอะ คุณไม่ได้ไปต่อ
บ๊ายบาย ลงมาอยู่กับเพื่อนนี้
อ่า
แล้วก็มาเป็นปมเลยเหรอ
ใช่ มันก็ใหญ่ขึ้นนะ ใช่มันใหญ่ขึ้นนะ <laughs> มันจบแล้วค่ะนิ้ง ไม่มันไม่ใช่ผูกเชือกเพิ่มมันคือมันขาดไปเลยค่ะ
แต่
เพลงมันได้
ปติ
เหมือนโดนัท่เลยอะ
นี
น่ารัก
ลาตินทำสวยอะทุกคน
ทุกคน
น้อง เหมือนสองดอกนี้น้องเป็นตา หันหน้า
ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้มากๆเอ๊ะกุญแจกันไกร
เวลาคนอยู่คนเดียว
ขอกุญแจหน่อย
ไขห้องด้วยอันนี้เลยนะ แม่สีเรือนนะแชมพูแชมพู
ลาตินชอบอยู่เป็นเพื่อน member บ่อยๆ เวลา member อยู่คนเดียวลาตินอยู่เป็นเพื่อน
กลับห้องแล้วมันก็ไม่มีอะไรทำ
ใช่เห็นลาตินอยู่เป็นเพื่อนหลายคน
โอ้ยไอ้เต้าไอ้เต้าอะไร เข้าวางบนหัวได้ใช่ไหม
ตลก
ไอ้เต้า อุ้ย จุกอะมาจุกแล้วก็เนี่ย
ไอเจอ
ทุกคน ทุกคนหนึ่งชั่วโมง
แรง
มันหอมมากอะ
หนึ่งชั่วโมง ไปนอนนะแชมแชม
หนึ่งชั่วโมง อยากลองแป๊บนึง
อ่ะงั้นเราเอามาทำให้มัน แต่วันนี้น้ำเย็น
ต่อไปเราต้องทำอะไรต่อ
เราต้องทำอุบะ อุบะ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 
อุบอุบ ถ้าเราจีบผู้ชายด้วยการใช้วิธีเมื่อก่อนได้ไหม เอาร้อยมาอะไรไปให้
จริงเหรอ
ใช่แบบว่าเราแบบแม่สามีเขาจะดูด้วยว่าแบบเรา มีความเป็นผู้หญิงอะไรขนาด
อุ้ยพี่ไม่น่า พี่ไม่น่าได้ <laughs> มาลีไหนดูหน่อยไม่ได้ค่ะ
เร็วมาก
มามืดมามืด
หมามืด
แหวน
<laughs> เดี๋ยวนะมาเว้น
ทำไมตัดดอกไม้ตัดได้ตัดเชือกฟางตัดไม่ขาด
<laughs> ใช่ไหมพี่แบบเอ้ยตัดง่ายง่ายตัดเชือกไม่ได้
เฮ้ย งงเลย
ก็เหมือนเชือกมันก็เหมือนใจนั่นแหละ
อ้อย
ตัดยาก อุ้ยชมพูทำมันเล็กเหรอตามูตามี
อ้อยอ่ะ
อ้ายาตามิน่า นี่มีต้มหู
เอ้ย
สองข้าง
เอ้ย แล้วปิดหน้า อืมแคปค่ะแคปแคปแคป
อุ้ยเลิศอยู่นะ
เฮ้ยเสื้อหัวเฮ้ย
เครื่องหัว เฮ้ยใครอยากไปรู้เฮ้ย
ใครจะไปรู้เฮ้ย
นั่งทำเครื่องหัวกันอยู่นะคะเนี่ย
จริงเหรอ
<laughs> ที่จริงมันต้องเว้นที่ว่างไว้ด้วยปะที่น่าจะดึงแน่นไปไม่เป็นไรเราไม่สามารถ return กลับไปได้แล้ว
แม่ไม่รับโทรศัพท์ด้วย เพราะเหมือนแม่เคยพูดอยู่ว่าแบบว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
จริงเหรอ
แต่อย่างวันแม่อย่างเงี้ยหนูเห็นเป็นอุบะสามขานะ
อืม
เวลาเอาไหว้ไหว้แม่
เออ มีคนตอบมายังอะ ว่าอุบาท หลายขามี ความหมายว่ายังไงบ้างแต่ละขา
มาจ้ะ
สวยงาม สวยงาม
ภูมิใจจริงๆนะเนี่ย
ภูมิใจ จริงๆจะอยู่บนหัวนอนไปอีกนาน หมดขึ้น <laughs> ไม่ขึ้นหรอกมั้ง
ต่อยกับมด
ไม่
อ้าวมันจะ
แชมพูมาทีหลังเขาแชมพูเสร็จก่อนเขาแชมพูรู้ตัวไหม
อ้าวเดี๋ยว อีลาดูดู
นี่ทุกคนเราเกิดการพัฒนา No one is perfect in the first time
อย่าคุณจะไปต่อไหมคะคุณคนิ้ง
ยาลิยาลิ ไปต่อ
ตัดเลยเหรอ ตัดนิ้วพี่เลยนะ
ใช่นั่นแหละ ไปแล้วนิ้วก้อย
โอ้ย
อยากให้เห็นความคมนะคะ
เฮ้ยได้
เอ้ยทำไมถึงอย่างนี้คมหรือว่าต้องออกกล้อง
เฮ้ย
โตเซ
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ยัง
มันกุดเลยอะ ไม่เป็นไรผมเช็คเพิ่มได้
เสร็จแล้ว
มันพังหรือเปล่า
เสร็จแล้ว บ๊ายบายทุกคน
เฮ้ย เอาแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเราไว้เพิ่มได้ชมพูเอา
ปัญหาใหญ่มาแล้ว
ฮะ
ล่ะทุกคนเราก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย ตาฝันดีนะคะ
แบบนี้
ไปไหนไปนอนกะ
ไปนอน
บ๊ายบาย
ไม่นอนค่ะ
ไปแล้วค่ะ ดอกรัก
ไม่ได้มีแต่ดอกนะที่รักเราก็รัก ไม่ได้รักเธอรักคนอื่น
<laughs> เจ็บแปลกๆ บ๊ายบาย จะไปจริงๆแล้วค่ะ บายค่ะบายค่ะ ขอบคุณที่มาดูนะคะ ว่าจะไลฟ์แต่งหน้าไม่ได้ไลฟ์สักทีพรุ่งนี้ไลฟ์แต่งหน้ามาลีช่วงนี้มาลีมาเต็ม บายบาย
หอมอ่ะ
จริง